ตายในหน้าที่นักร้องดังวูบดับคาเวทีหมอสุดยื้อไม่มีปาฏิหาริย์ ย้อนรอยข่าวเศร้าวันนี้ขอพาท่านผู้ชมผู้ฟังย้อนอดีตกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เกิดเหตุน่าสลดใจกับน้องบุญธรรมของราชาเพลงใต้ฉัตรทองมงคลทองเจ้าของเพลงดังตบให้ตายสวยจังหู้เลยยาวไปเลยหนุ่มอวนลากเป็นต้นซึ่ง Huadee Channel ได้นำเสนอประวัติของท่านไปแล้วในตอนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่คอนเสิร์ตหนังตะลุงลูกทุ่งแบบบ้านๆบริเวณบ้านหัวเรือตำบลหารเทาอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงท่ามกลางแฟนเพลงที่เข้าร่วมชมคอนเสิร์ตไม่ต่ำกว่า สามพัน คนได้เกิดเหตุนักร้องช็อกหมดสติคาเวทีคอนเสิร์ตทราบชื่อคือนายสงวนศักดิ์ หนูรอดอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวพัทลุงหรือที่รู้จักกันในชื่อศิลปินฉัตรชัย มงคลทองนักร้องชื่อดังขวัญใจพี่น้องชาวใต้เจ้าของเพลงดังสัมภาษณ์สาวไพผัวหยบหยบลูกโหนดและเจ้าสาวใต้ต้นขามเป็นต้นสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ได้ความว่าขณะที่หนังตะลุงขึ้นเล่นออกรูปตัวฤาษีซึ่งฉัตรชัยเป็นคนเชิดเองและได้เริ่มเล่นพูดตัวตลกได้สามคำคือคำว่าลืมชักปากฉัตรชัยก็เป็นลมล้มลงวูบหมดสติกระทันหันเพื่อนศิลปินจึงได้ช่วยปฐมพยาบาลอย่างเต็มที่ก่อนจะแจ้งประสานเจ้าหน้าที่ซึ่งหน่วยกู้ชีพตำบลหารเทาจังหวัดพัทลุงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงอย่างเร่งด่วนเมื่อไปถึงแพทย์ได้แจ้งว่านักร้องชื่อดังหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาล ยี่สิบ นาทีแล้วคือเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ไม่มีปาฏิหาริย์ทราบข่าวจากผู้ใกล้ชิดทีหลังว่าฉัตรชัยลืมเอายาโรคประจำตัวมาด้วยการเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากอาการหัวใจล้มเหลวฉับพลันของฉัตรชัย มงคลทองยังความโศกเศร้าเสียใจให้กับญาติญาติเพื่อนร่วมวงการและแฟนเพลงอย่างมากมีการโพสต์ข้อความไว้อาลัยใน เฟซบุ๊ก อย่างท่วมท้นหากเอ่ยถึงนักร้องลูกทุ่งแดนใต้นอกเหนือไปจากเอกชัย ศรีวิชัยชื่อของฉัตรชัย มงคลทองเป็นอีกชื่อหนึ่งที่หลายคนคุ้นหูและได้ยินบทเพลงของเขาอย่างยาวนานหลายสิบปีไม่มีใครคาดคิดว่าคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นวันสุดท้ายของการแสดงหนังตะลุงและคอนเสิร์ตลูกทุ่งของเขาและทีมงานฉัตรชัย มงคลทองได้ช็อกหมดสติวูบดับไปขณะทำการแสดงหนังตะลุงท่ามกลางความตกใจของเพื่อนร่วมวงและแฟนๆที่นั่งชมอยู่หน้าจอเขาลาลับดับไปเหลือไว้เพียงตำนานให้จดจำและบทเพลงให้ได้ฟังกันมากมายฉัตรชัย มงคลทองมีชื่อจริงว่าสงวนศักดิ์ หนูรอดเกิดวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สอง พันห้าร้อยเจ็ด ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง บิดามารดาชื่อคุณพ่อกระจ่าง คุณแม่เขียวหนูรอด มีพี่น้องเจ็ดคน เขาเป็นลูกคนที่หก ครอบครัวมีอาชีพทำนา คุณพ่อรักศิลปะพื้นบ้านภาคใต้เป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นมโนรา หนังตะลุง หรือบทเพลงต่างๆ แต่ก็ไม่เคยฝันไกลถึงขั้นคิดจะให้ลูกมาเป็นนักร้อง อย่างไรก็ตามเมื่อคนเรามีเหตุปัจจัยจะได้เป็นนักร้อง พูดแบบบ้านๆก็คือมีดวงจะได้เป็นนักร้อง ก็มีวาระมีโอกาสให้เกิดหนทางขึ้นมาจนได้ เมื่อเด็กชายสงวนศักดิ์หนูรอด หรือเรียกกันสั้นๆว่าหงวน อายุได้สิบขวบ ก็เริ่มร้องเพลงฝึกฝนมาเรื่อยๆ จนรู้แก่ใจตัวเองว่าได้หลงไหลเพลงลูกทุ่ง จนยากจะถอนตัวเข้าแล้ว คืนหนึ่ง วงดนตรีของฉัตรทองมงคลทอง ศิลปินชื่อดัง ได้มาทำการแสดงที่งานวัดบ้านแร่ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เด็กชายสงวนศักดิ์มีโอกาสได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีเป็นครั้งแรก นักร้องดังฉัตรทองมงคลทอง เจ้าของเพลงดังตบให้ตาย ได้ฟังน้ำเสียงเข้าก็ชื่นชอบจึงได้ไปขอกับคุณแม่ให้ไปร้องเพลงประจำที่วง แต่พ่อกับแม่ไม่อนุญาต เพราะเห็นว่ายังเด็กยังดูแลตัวเองไม่ได้ ก็เลยยังไม่ให้ไป เวลาผ่านไปหนึ่งปี หลังจากเด็กชายหงวนเรียนจบป หก แล้ว ครอบครัวก็ไม่ค่อยมีรายได้ เมื่อทางคณะฉัตรทองมงคลทองมาขอให้ไปอยู่ด้วยอีกครั้ง หนนี้พ่อแม่อนุญาตให้ไป เขาจึงได้เริ่มร้องเพลงประจำวงฉัตรทอง โดยนักร้องดังได้ให้เด็กชายหงวนใช้ชื่อนักร้องว่าฉัตรชัยมงคลทอง และยังรับเป็นน้องบุญธรรมอีกด้วย อยู่กับวงดนตรีชื่อดังได้ห้าปี หัวหน้าวงก็พลันเสียชีวิตจากเหตุการณ์ถูกจ่อยิงดับ ทำให้ชีวิตของฉัตรชัยมงคลทองต้องตกระกำลำบากยิ่ง เหมือนขาดหัวเรือสำคัญไป เขาจำต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการไปทำงานก่อสร้างอยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นก็ไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่สองปีที่ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากปลดประจำการได้มีเพื่อนมาชวนไปอยู่คณะลิเก คือคณะเบญจศิลป์เป็นลิเกคอนเสิร์ต คือจะเล่นคอนเสิร์ตก่อน แล้วต่อด้วยร้องเพลง เหมือนการแสดงคอนเสิร์ต ทำได้อยู่พักหนึ่งก็เกิดความคิดเสียดายนามสกุลมงคลทอง ที่พี่ฉัตรทองมอบให้ใช้ ตอนนั้นเขายังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียง แต่ก็ใช้เวทีลิเกนั่นแหละ เปิดเป็นวงดนตรี โดยเขียนชื่อฉัตรชัยมงคลทองขึ้นมาแทนคณะลิเก จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งขณะที่เขานอนอยู่ในวัดคุณฉัตรทองคนใหม่ หรือนายโสพลวิจิตรไพโรจน์ลูกศิษย์ของอาจารย์เพทายถนอมจิตนักแต่งเพลงชื่อดัง ได้ไปเจอกับเขาเข้า และได้ยินเสียงร้องที่ไพเราะลูกคอแจ๋วจับใจ จึงชวนเขาไปบันทึกเสียงที่ห้างเทปมิวสิกในเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นห้างของในห้างอนุชิตสกุลอมร เขาเริ่มอัดแผ่นเสียงโดยร้องเป็นกลอนมโนรา แต่คุณฉัตรทองคนใหม่มีไอเดียให้เขาเอาเพลงใหม่มาใส่ด้วย สองสาม เพลง ชื่อของฉัตรชัยมงคลทองก็เลยติดหูแฟนๆและดังขึ้นมาแต่ว่าดังเฉพาะชื่อนักร้องยังไม่มีเพลงดัง ชุดแรกชุดนี้มีชื่อชุดว่าที่นี่ปักษ์ใต้ เพลงดังของเขาเริ่มมีขึ้นในชุดที่สองคือชุดบวชให้แม่ แต่ยังไม่ถือว่าดังเปรี้ยงปร้าง ชุดที่สร้างชื่อให้เขาโด่งดังเป็นพลุแตก เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้เงินเป็นล้านๆ ก็คือชุดที่สามที่มีเพลงนำคือเพลงสัมภาษณ์สาวไพ ซึ่งเพลงนี้พายุสุริยันได้แต่งไว้ให้ ผลงานต่อมาของเขากับอีกหลายค่ายเพลงก็เช่นชุดผัวหยบหยบชุดเจ้าสาวใต้ต้นขามเป็นต้นหนุ่มใต้ผิวเข้มเสียงแหลมบาดหูนามฉัตรชัยมงคลทองโลดเล่นในวงการลูกทุ่งมาอย่างยาวนานเรียกว่าในอดีตเวลามีงานบวชงานแต่งงานรื่นเริงต่างๆบทเพลงที่ถูกนำมาเปิดมาร้องในงานนอกเหนือจากเพลงของฉัตรทองมงคลทองพายุสุริยันเอกชัยศรีวิชัยก็ยังมีเพลงของฉัตรชัยมงคลทองที่ถูกเปิดถูกขอมากที่สุดฉัตรชัยมงคลทองเดินสายคอนเสิร์ตมายาวนานมากกว่าสามสิบปีโดยเคยร่วมเวทีคอนเสิร์ตกับยอดศิลปินทางใต้อย่างเอกชัยศรีวิชัยในชื่อคอนเสิร์ตพี่น้องสองชัยเมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตฉัตรชัยได้หายไปจากวงการเพลงเนื่องจากหยุดพักรักษาตัวจากโรคหัวใจก่อนที่เขาจะกลับมาทำผลงานเพลงอีกครั้งและเดินสายเปิดคอนเสิร์ตพร้อมกับการเปลี่ยนไปเป็นนายหนังตะลุงใช้ชื่อนายหนังฉัตรชัยมงคลทองเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉัตรชัยมงคลทองได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้นานแล้วนั่นก็คือการสร้างรูปเหมือนให้กับผู้สร้างเขามานั่นคือสร้างรูปเหมือนฉัตรทองมงคลทองที่บ้านเกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยที่ไม่มีใครคาดคิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉัตรชัยมงคลทองตั้งใจจะเดินสายคอนเสิร์ตและการแสดงหนังตะลุงอย่างเต็มที่แต่ว่าเพียงสองเดือนเท่านั้นเขาก็ปิดตำนานด้วยการทำงานที่เขารักจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิตเรียกว่าตายในหน้าที่เมื่อได้แสดงคอนเสิร์ตแล้วก็วูบดับไปกระทันหันดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้นศพของฉัตรชัยมงคลทองถูกนำไปไว้ที่บ้านเกิดจังหวัดพัทลุงและมีพิธีรดน้ำศพในวันพฤหัสบดีที่สองมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงมีแฟนคลับแฟนเพลงญาติมิตรและคนร่วมวงการไปร่วมไว้อาลัยมากมาย Huadee Channel ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของฉัตรชัยมงคลทองมาณโอกาสนี้ด้วยครับ